สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว วันนี้ก็ ยังอยู่
Three, two, one.
ในแอปเฮ้ยไม่ใช่อยู่ในแอป อยู่ในซิม เดิมๆครับผม ซิมสามัญประจำบ้าน ตอนแรก <coughs> ลุงเตี้ยก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมเห็นว่า <coughs> เป็นซิมฟรีหกเฮ้ยหกสิบกิกหรือสามสิบกิกเดี๋ยวดูหกสิบกิกเน็ตฟรีหกสิบกิกลุงก็เลยไปเอามาจากเซเว่นไม่ได้ไปเอาแล้วครับผมก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยแหละไปลงทะเบียนแล้วก็รับซิมมาพอดีพอมาเปิดแล้วมันก็ใช้เน็ตไม่ได้ลุงก็เลยมาอ่านรายละเอียดอีกรอบหนึ่งอ๋อเรื่องของเรื่องมันมันใช้ได้เฉพาะ True ไอ ดี <coughs> ทีนี้มันใช้ได้เฉพาะ True ไอ ดี ทำไงเราก็ไปโหลด True ไอ ดี มาโหลดพร้อมกัน สมัครพร้อมกันทำพร้อมกันเลยครับผมไปไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงแรกก็เข้าไปที่ Play Store เลยครับผมกดเข้าไปของผมมันจะขึ้นว่า True ไอ ดี เลยครับผมไม่ต้องไป search หาไม่ต้องไปพิมพ์หา กดเข้าไปเลยครับแล้วก็กดติดตั้งทีนี้กดติดตั้งเลยครับผมอันนี้ใหม่ๆสดๆทำพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันจะใช้เน็ต True ไอ ดี ได้ไหม รอแป๊บนึงครับผม อ่า เสร็จแล้ว ออกจาก หน้า Google เอ้ย ออกจากหน้า Play Store ไปก่อนดีกว่า อ่า ออกไป ออกไป แล้วก็ มาเข้า ดู ข้อความเก่าๆ ที่ เคยกดหา อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็สี่เหลี่ยม ข้อความเขาจะเขียนว่าอย่างนี้ จาก รับเน็ตฟรี สตูดี from home สำหรับเข้าเว็บไซต์ สถานศึกษาและก็ ดี แอล ที วี ผ่านแอป True ไอ ดี นาน สาม เดือน คุณมี True Teaming Data คงเหลือ ไม่จำกัดจำนวน ใช้งานได้จนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์ห้า ทับ สองศูนย์สองหนึ่ง อ่า อันนี้ เราก็กดออก แล้วก็เข้าไปที่ True ไอ ดี เลยครับผม ที่เราโหลด ที่เราโหลดมาเมื่อกี้พร้อมๆกัน แล้วก็ กด แล้วก็กด กดอนุญาตเข้าไปครับผม อ่า เอามา <coughs> ดูทีวีสด ช่องดัง แถมดิส ปังปัง ต้อง True ไอ ดี นี้เราก็ กดออกไปเลยครับผม ทีนี้จะมาดูอะไรว่ามันดู True ไอ ดี ได้จริงไหม เราก็มาดู ทีวีดีกว่า กดไปที่ทีวี อ่ะ มาดู ช่องสาม เอาละและทีนี้ก็อยากจะมาสมัคร เข้าสู่ระบบอ่า ก็ทำไปพร้อมๆกันเลยครับผม ลุงก็ยังไม่ได้สมัครยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับว่าเอาแบบ สดๆทำไปพร้อมกันเลยอ่า กดตรงไหนดีอ่า เข้าสู่ระบบ นี่อ่ะ
ไม่เท่า ชายของข้าเจ้าเห็นไหม
ตรงนี้เลยครับผม เข้าสู่ระบบ
ที่ยืนอยู่นั่นนั่นเท่าตอบข้ามา
จำได้แล้ว
หลายปีวันนี้เจ้าหายไปไหนพ่อหาเจ้าแบบพลิกแผ่นดิน ข้าไม่ได้พบเจ้าดีใจจัง
อืม ไปกดหาเบอร์มือถือ
ท่านพ่อ
ว่าเบอร์ของเบอร์ซิมนี้เบอร์อะไรบางทีเราลืมนะครับผม
พ่อมากเลย ท่านพ่อหลังจากที่เราจากกันน่ะพ่อไปไหนอ่ะพ่อจะไปหาลูกกล้วยไง
ดอกจัน
โอ้ยพ่อไปหาเจ้าไม่ทัน
เก้า สามสาม
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบสักที
แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็หนึ่ง
ก่อนออกตอต้นไม้ใบหญ้ามันคุ้นๆนะแต่นึกเท่าไหร่มันก็นึกไม่ออกกันดิ
อ่ะ
แล้วท่านพ่อพ่อหาถึงที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แล้วก็เบอร์มือถือ ขึ้นมาแล้วครับผม
ข้าได้ยินพี่น้องสกุลบูคุยกันว่าจะมาดอยจงหนานนี่ก็เลยตามมานี่ไง ถามเจ้าบทนักพรต มันไม่รู้ว่าใครเป็นลูกชายข้า
ศูนย์หก
เออ
สี่
ด้วยเจ้ามันฝึกปรือพลังคงของพ่อเปล่า
ฝึกครับแล้วยังได้เป็นนางเหล็กนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ด้วยล่ะ
เออ
ศูนย์หกสี่
อะไรนะแต่นังเท่านี่เป็นอาจารย์เหรอ
หนึ่งสี่เจ็ด
ใช่แล้วกูกูนี่ไงพ่อบุญธรรมที่ข้าเอ่ยถึงบ่อยๆอ่ะ
เก้าเก้าสี่แปด
ฝีมือนังเท่าอย่างเจ้าเนี่ยแล้วจะมาเทียบคนอย่างข้าได้ลูกเว้ย
ใส่เบอร์เข้าไปครับผม
อย่ารีบกับเขาเลยพ่อสอนเจ้าเองดีกว่า
ท่านพ่อกูกูดีต่อข้ามากเลยนะ
อะไรนะ เขาดีต่อเจ้าพ่อไม่ดีต่อเจ้าเหรอ
พ่อดีต่อข้ามากในโลกนี้มีแต่พ่อและกูกูที่ดีต่อข้าอย่างที่สุดไงล่ะครับ
อืม งั้นก็แล้วไปถ้าอย่างนั้นพ่อจะถ่ายทอดวิชาสุดยอดให้เจ้าจนหมดเลย
สุดยอดวิชาวิชาอะไรเหรอครับท่านพ่อ
เฮ้ยเจ้าจะไปรับอาจารย์ใหม่ทำไม
หนึ่งเจ็ดสี่เก้า
วรยุทธ์สุดยอดสองวิชาก็ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์ได้ยังไง
สี่สี่แปด
ดูไปตามพ่อมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามพ่อมาเดี๋ยวนางเฒ่าคนนี้มาแอบดูวรยุทธ์ของพ่อ
ไม่หรอกพ่อกูกูไม่แอบดูแน่
ถูกต้อง วรยุทธ์ของเจ้าเขาอยากจะฝึกด้วย
พ่อเราไปฝึกวรยุทธ์กันเถอะ
อ่าและที่และ ทีนี้ก็ มาถึงรหัสผ่านรหัสผ่านเนี่ย
พ่อลืมไปแล้วเหรอครับพ่อเคยสอนพื้นฐานให้ข้าแล้ว
อ้าวเรียนไปแล้วเหรองั้นดีแล้วทบทวนให้พ่อดูอีกครั้งหนึ่ง
เอาเบอร์โทรศัพท์ เอา เอาชื่อผู้ใช้กับ รหัสผ่าน ว่ามันจะได้ไหม กดเข้าไป
ผู้หญิงเจ้าใช่ไหม
รหัสผ่าน อย่างน้อยแปดตัวตัวอักษรและ ตัวเลขอ่ะแล้วก็กดเข้าไปครับผม แล้วก็กดสร้างบัญชีเข้าไปดูที่ว่าจะได้ไหม ไม่ได้ รหัสรหัสไม่ผ่านรหัสไม่ผ่านก็เอาใหม่ แล้วก็กดสร้างบัญชีไปอีกรอบหนึ่ง ผ่านแล้วครับผม แล้วก็ มาเอา เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นมาเมื่อกี้รหัส โอท็อป เจ็ด สองหนึ่งหนึ่งสี่สี่
เจ้าใช่ไหม
เจ็ด สองหนึ่งหนึ่ง สี่สี่
这就不发言吗？
โอเคครับผมผ่านแล้วครับผม
เจ้าจะทำอะไร
ตกลงผ่านเรียบร้อยแล้วครับผมสมัครการลงทะเบียน
ผู้หญิงทำไมเป็นกับข้าแบบนี้
คือการลงทะเบียนก็ ใช้ตัวอักษร ภาษาอังกฤษ ตัว N ตัว M ตัว T ตัวอะไรแล้วก็ตามด้วยตัวเลข
รักของพ่อ
แต่ว่า
การใช้พลังวัดไม่ถูกต้อง
ใช้ตัวหนังสือแล้วก็ตามด้วย
แต่ว่าเคล็ดวิชาให้ฟังใหม่
หมายเลขที่เรา
หากเจ้าใช้อย่างถูกต้องพลังอาวุธเจ้าจะมีอานุภาพร้ายกาจ
ใช้เป็นชื่อผู้ใช้อันนี้มัน เขาจะไม่ให้ผ่านอ่า เดี๋ยวผ่านแล้วเรากดตกลงเข้าไปครับผมอ่าเรากดออกเข้าไปซะ ดูอะไรได้มั่ง ของฟรีๆ Admission นี่การศึกษาประถมปีที่หนึ่งนี่มั้ง เพราะมันเกี่ยวกับพวกนี้ อันนี้ดูได้ สด
สลาวุธ
ยังไงก็ ดูไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ ดูหลายๆรอบหน่อยครับผมก็สมัคร ตามนั้นแหละ ลุงเองก็ลุงเพิ่งจะสมัครครั้งแรกเหมือนกัน
จะมีคัมภีร์นพเก้าที่ไหนอีกเหรอ
ก็ ตัดต่อนิดหน่อยก็เอาลงมาให้
เลือดย้อนกลับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือ
แต่ก็รู้สึกว่า ย้อนกลับจากนั้นก็
ใครเห็นผ่านหูผ่านตาที่ใครรู้แล้วก็
ต้องเลือด
เดี๋ยวว่ากันนะครับผมถือว่า พาผ่านหูผ่านตาก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Three, two, one.